วันนี้จะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับ iPhone หนึ่ง ในปี สองพันเจ็ด นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปเริ่มกันเลย iPhone หนึ่ง หรือ iPhone สอง จี เป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกที่ออกแบบให้ใช้งานด้วยการสัมผัสหน้าจอแสดงผลได้ ก่อนที่จะถึงวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ iPhone สอง จี เป็นสมาร์ทโฟนที่มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า วิธีการทำงานผ่านหน้าจอแสดงผลด้วยการสัมผัส ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากในยุคสมัยนั้น iPhone สอง จี รองรับการทำงานแบบ จี พี อาร์ เอส และสนับสนุนการถ่ายโอนข้อมูล iPhone สอง จี เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเดียวจากค่าย Apple ที่ทำงานบนเครือข่าย Edge สอง จี ข้อมูล iPhone หนึ่ง หรือ iPhone สอง จี ในปี สองพันเจ็ด ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ